สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมานะคะ หลายท่านอาจจะตกใจค่ะว่าข้างหลังเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นหลากหลายรุ่นแบบเลยนะคะ ค่ะใช่แล้ววันนี้มีอะไรจะบอกค่ะ เราจะมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือปุ่มการใช้งานที่อยู่บนเครื่องทำน้ำอุ่น บางท่านนะคะ ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นไป แต่ก็ยังไม่ได้สังเกตนะคะ ว่าเครื่องของเรานั้นมีปุ่มที่ช่วยในการตัดไฟนั่นเองนะคะ นั่นก็คือปุ่ม ELB หรือว่าปุ่ม ELCB ค่ะ วันนี้มีอะไรจะบอกแล้วก็มีข้อมูลดีๆมาฝากค่ะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะเราก็ควรให้ความสำคัญอย่างมากนะคะ อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าช่วยในการตัดกระแสไฟรั่วนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของบ้านของเรานะคะ ทุกๆหลังตอนนี้นะคะ ก็จะมีการใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นแบบไฟฟ้ากันหมดแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบ้านพักของเรานะคะ โรงแรมนะคะ หอพักต่างๆ ตรงนี้นะคะ อย่างถ้าเกิดว่าเราใช้งานเครื่องทำน้ำอุ่น อยากจะทราบว่าเครื่องของเรานั้นทำงานปกติดีอยู่ไหมนะคะ ก็จะมีวิธีการทดสอบอยู่ค่ะ โดยวิธีการทดสอบง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือกดปุ่ม ELB test หรือว่า ELCB test บนเครื่องของทำน้ำอุ่นของเรานะคะ โดยการกดปุ่มนะคะ ก็จะมีเสียงดังแบบนี้ค่ะ แล้วก็เด้งแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ลองเปิดน้ำดูนะคะ แล้วก็ใช้มืออังน้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำที่ไหลออกมานะคะ มีเป็นน้ำในส่วนของอุณหภูมิห้องนะคะ ก็แสดงว่าระบบตัดไฟของเรานั้นทำงานได้ปกติค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดน้ำเอามืออังแล้วนะคะ น้ำมีอุณหภูมิที่เป็นน้ำอุ่น แสดงว่าระบบตัดไฟตรงนี้อาจจะมีปัญหานะคะ ตรงนี้เราก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้งานเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เรียกช่างเข้ามาตรวจเช็คนะคะ หลังจากนี้นะคะ ท่านไหนที่ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นไปแล้วนะคะ ก็สบายใจได้เลยค่ะ ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นของเรานั้นปลอดภัยนะคะ จากระบบไฟรั่วเพียงเราทดสอบนะคะ ตามวิธีการที่แนะนำไปได้เลยค่ะ หากใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ บอกต่อคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ไว้มาพบกันใหม่ค่ะ มีอะไรจะบอกบอกทุกเรื่องที่เรารู้ให้คุณทราบ